เบิ่งกอนี่พี่น้องเบิ่งนะ สวยมากกอใหญ่ด้วย มาเก็บกระเทียม ป่าธรรมชาติด้วยค่ะพี่น้อง สวนสาธารณะด้วยนะ เดี๋ยวจะเอาลึกๆหน่อย อืม อันนี้อวบ
จ้ะ
เนี่ย
ไอเนี่ยมันขึ้นใหม่ๆเขาก็บอกกินดี
เนี่ยเนี่ยอร่อยไอ้ไอ้ลุงลุงแกบอก
ชื่ออะไรเนี่ย
เนี่ย ก็ชื่อผักอะไรไม่ต้องถามลุง เนี่ยกำลังอ่อนๆเลยเนี่ยเขากินยอดมันอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย
ผักสลัด
เนี่ยอยู่เดนมาร์กต้องกินแบบเนี้ย เนี่ยน้องมน
อืม
อืมมันยังไม่ค่อยโตเนี่ย
กินสดๆเหรอไม่ต้องต้มเหรอ
เนี่ยกินแบบผักทะเลอ่ะ
แล้วเอ้ยนาเล็กอันนี้กินได้ไหม
เอ้ยนะไม่อันนั้นไอ้
นี่จะบอกให้
อันนี้
หมันไอ้ตัวตัวคัน
คน
อ๋อ
น่ะ มันเป็น มันจะมันเหมือนกระถิน
เอาเหรอ เดี๋ยวอันนี้อันนี้กินไม่ได้อันนี้มันมันเป็นไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
ตัวนึงไอ้ที่มันคัน
ใบตำแยไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ย
เอาเห็น
เนี่ยเนี่ยน้องมนเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนาด
เห็นเขากินกันอยู่นะ
น้องมน
อืม
ขนาดเนี้ยเนี่ย
เดี๋ยวเราออกมาเราเก็บเอา วันนี้เราจะบุกป่ากระเทียม พาเพื่อนมาเก็บกระเทียมนะคะ
เจ้าของบ้าน
กระเทียมโตแล้ว ป๊าดป่ากระเทียมเขียวๆ
แม่กินส้มตำนะแม่นะแซ่บ
กระเทียมตรงนี้ใบมันเรียวเนาะ
ใช่
กระเทียมตรงนี้ใบเรียวเนาะ
เนาะงามอ่อนเลยใบอ่อน
นะเต็มเลยนะโอ้โหจะเอาตรงไหนเนี่ย
นั่นสิ
นะ
ไปวางตรงไหนเลย
เยอะมาก เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นไปเก็บตรงนู้น
ไปไม่เอามาถูก ไปเอาไม่ถูกใช่ไหม
นะเยอะเนาะนู่นนะ ไปตรงกลางๆนู่นนะแม่ นู่น ไปทางนู้นดีกว่า
ดูไม่ต้องเห็น
ฮะ เอออุ๊ยอันนี้กำลังอ่อนเลย เราเข้าไปตรงนั้น
สุดใจเลยค่ะมาวัดตัวคุกนั่น
ตรงนี้กำลังออกเยอะเลย ดูเนี่ย ป่ากระเทียมทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยพี่วิสวยเนี่ย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้โตแล้ว
น้าเล็กน้าเล็กกำลังไม้อ่อนๆเลยค่ะน้าเล็ก
วันนี้พามาเก็บกระเทียมป่าอีกแล้วนะคะ
ไม้กำลังอ่อนๆเลยค่ะ
สีคิ้วจะเข้มหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าเพิ่งไปสักมา
ลองไปทำแบบล้อมก็ทำบ้างไหมแบบเอาเอาไปผัดนั่นแล้วก็ไปห่อแบบกุ้ยช่ายนั่นน่ะ
หน้าฝนหน้าฝน
เนี่ยเพื่อนมาเก็บด้วยค่ะ
ทำกุ้ยช่ายใช่ไหมคะ
เออ แล้วก็ทอดอย่างนั้นน่ะน้องจิมลองก็บอกอร่อย
อ่ะเดี๋ยวเรา มาเก็บกันเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่แผ่นนี้เนี่ยแผ่นห่อนี่น่ะ
ฝากคลิปเก็บกระเทียมด้วยนะคะ
อ๋อแผ่นห่อปะเปี๊ยะน่ะ
จ้า
หลังจากไม่ได้เก็บ
ได้ได้แผ่นห่อ
ให้ดู
อ๋อกุ้ง
หลายวันแล้ววันนี้ก็เลยแวะมาป่ากระเทียมค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ยังไงก็เพื่อนใหม่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
อะไรน้องแอร์ปลาใช่ไหม
ไปค่ะไปเก็บกระเทียมกันค่ะ
ปลาเขาเดินเล่นนะคะมันเล็กเขาไม่ได้
ถ้าอยากดูเบื้องหลังยูทูบเบอร์บ้าง
ขาวๆอุ้ยดอกออกแล้ว ดอกออกแล้ว ดอกออกแล้ว เดี๋ยวเอาดอกให้ดูค่ะท่านผู้ชม ต้นขาวๆอวบๆ
อุ้ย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 รองเท้าเปื้อนรองเท้าเปื้อน
อืมดอก
ทำดีๆนะ ตรงนั้นน่ะ เออ เก็บดีๆนะ
เวอร์เวอร์เวอร์
ได้ไหมน่ะ โดนยอดไม้วะ
เหมือนคนงานเลย
เอาส่วนประกอบไง
ใบมันใบมันเรียวเนาะ
ฮะน้องนนท์
ฮะ
มันไม่งาม เพราะว่า
เหมือน
ฮะ
ฝนไม่มี
คนงานเลยอ่ะ เหมือนคนงานสั่ง
โอ้
ลองไปทำแบบล้อมก็ว่าสิเดี๋ยวจะลองทำมาดู
ทำอะไรกิมจินี่ไง คนนี้ทำกิมจิอร่อยจะตาย
อืม
ฮะไม่ทำแบบกุ้ยช่ายนั่นแหละป่า
มันใบมันเรียวมันไม่งามเหรอพี่
เอาสิเล็ก
เออเดี๋ยวจะลองทำเลย
เอ่อมนต้องลงไปข้างๆโน่นถ้าจะเอางามๆ
เนี่ย
เอ่อเพราะว่าเนี่ยมันมีเยอะแล้วมันเบียดเสียดกัน
โดนน้ำใช่ไหม อ๋อ
มันก็เลยมันก็เลยเป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้า ตรงที่
อ๋อตรงนู้นใบใหญ่หน่อย
เอ่อ
อืม
เดี๋ยวก็บอกได้
เนี่ยตรงชายชายหรือว่าตรงที่มันเกิดขึ้นเดี่ยวๆอ่ะ
ไป ทีมทีมงาน
แต่ถ้าเกิดขึ้นปนกันแบบเนี้ยมันจะ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตรงนู้น
มันจะไม่ได้ อืมเห็นไหมไอ้ต้นเนี่ยเนี่ยต้นอย่างเงี้ย
แต่ทุกมึงไง
จะได้แบบ
อ๋อใช่เนาะ นี่เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนู้นกัน
อะไรล่ะ <laughs> โอ้ย
อืม จ้ะอืม อืมพี่น้องดอกออกแล้วค่ะพี่น้องนี่ ดอกเริ่มออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้น จิน เนี่ยต้นใหญ่ๆ ใบใหญ่ ตรงนู้นใบใหญ่เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นกัน ว่าบางทีถ้าเกิดมันขึ้นติดกันแล้วมัน มันไม่ได้น้ำพอ ใบมันจะเรียว เบิ่งกอนี่พี่น้องเบิ่งนะ สวยมากกอใหญ่ด้วย มาเก็บกระเทียม ป่าธรรมชาติด้วยค่ะพี่น้อง สวนสาธารณะด้วย เดี๋ยวจะเอาลึกๆหน่อย อืม อันนี้อวบ อวบดีดีพี่น้องนะ ต้นใหญ่ๆกอใหญ่ๆเลยค่ะนี่ ดอกกำลังออกแล้วพี่น้องกระเทียม ดอกออกแล้ว นี่พี่น้อง มัดหนึ่ง กำหนึ่งนะคะ สวยไหมคะนี่ กำใหญ่ๆมัดใหญ่ๆพี่น้อง ไปเก็บกันต่อค่ะ อืมพี่น้องมึงนะ ขึ้นมาเป็นกอเลยพี่น้อง อู้ยพี่น้องกระเทียมหลายคักจักสิเก็บหม้องใด เลี้ยวไปหม้องใดก็มีแต่กระเทียมพี่น้อง มาชมป่ากระเทียมด้วยกันนะคะ ป่ากระเทียมที่เดนมาร์กค่ะ
ของของปัจจุบันนี่คืออะไรคะคุณนิด เอ่อ จะเป็นเลยใหญ่นะคะ
เออมาตัดเลย
คือกันชน
ตัดเลย
ขาแข็งไปหมดแล้ววะ
กระเทียมมีดอกแล้วค่ะ
เพราะรองเท้าเขาเครื่องของหมดแล้วได้เครื่องหมดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำงานกินกระเทียมซื้อ
บอกเขาบอกว่า ยี่ห้อเดียวกันกับไอ้นั่นแหละนะยี่ห้อเดียวกันของคุณแหละ มันเป็นรองเท้าแบบว่า มันนิ่มมากเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
นิ่มมาก
ในเรื่องมีร้านเดียวมันเป็นร้านแบบ special ของเขาโดยตรงเลย